ครับ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่นำเข้ามาล่าสุดนะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็น 124 ครับ อันนี้ก็ โอ้โห นี่ดูรูลากนะ ยังดิกๆอยู่นะครับเพื่อน นะครับ สนใจก็มาเลือกมานะฮะ สอบถามราคาได้ครับที่อัศวินฟางทองแทรกเตอร์ครับ เส้นสุรินทร์ศีขรภูมินะครับ ก็บ้านอาคตนะฮะ มีให้เลือกเป็นร้อยๆนะฮะ เป็นร้อยๆคันนะครับ เป็นร้อยๆเครื่องนะครับเพื่อน มันจะเป็นอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ เมสซี่ มันจะเป็นนะครับ นิวฮอลแลนด์นะฮะ จอห์นเดียร์นะครับ ก็มาเลยครับ เยอะแยะ เยอะแยะนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับ เยอะที่สุดนะฮะ ในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ นี่แหละครับ อัศวินฟางทองแทรกเตอร์นะครับ เยอะมากนะครับ 120 124 นะฮะ นี่มันจะเป็นเมสซี่นะครับ หรือจะเป็นอินเตอร์นะครับ ก็มาเลือกชมได้นะครับ ต้องการสภาพเดิมๆนะครับ ไม่ต้องทำสีก็ได้แล้วแต่สั่งนะฮะ หรือจะต้องการแบบว่าทำสีนะครับ ก็อยากได้สีอะไรก็สอบถามได้นะครับ นี่ก็จะพาท่านมานะฮะ ดู 128 นะฮะเพื่อน 128 อันนี้จะเป็นป้ายเหลืองฝรั่งเศสนะครับเพื่อนฮะ นี่ ป้ายเหลืองดูที่กาดก็รู้นะครับเพื่อน นี่นะครับ เหล็กฝรั่งเศสนะครับ นี่ก็เป็นเหล็กคุณภาพนะครับเพื่อนนะฮะ 128 นะครับ จะเป็นใหญ่นะฮะ หน้าเก็บฟางใหญ่นะครับเพื่อน เกือบ 2 เมตรนะครับ ก็ข้อดีก็คือนะ เก็บฟางได้เยอะนะฮะ แต่ว่าข้อเสียก็มันใหญ่ครับ วิ่งไปตามถนนหนทางก็นะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับเพื่อน นี่นะฮะ ก็เป็นนะฮะ แมสซี่นะครับ 128 นะฮะ ป้ายเหลืองฝรั่งเศสนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น 124 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายขาวแคนาดานะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามานะฮะ ตามหานะฮะ 224 กันนะครับ 124 แล้วก็มี 224 แล้วก็มี 228 นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อน อยากได้คันไหนก็มานะ สอบถามได้เลยครับ เป็นร้อยๆคันนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น 124 นะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายขาวนะครับเพื่อนนะฮะ ถ้าท่านใดที่เช็คเองเป็นนะฮะ ก็มาสอบถามนะฮะ ราคาได้ครับเพื่อนครับ ไม่ต้องทำสีก็เอาไปสภาพเดิมๆนอกครับ ก็นะครับ มาสอบถามทางเฮียได้นะครับ ใจดีนะฮะ มีทั้งบริการเงินสดเงินผ่อนนะครับ โอเค มาสอบถามได้นะครับ